เอาฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าตรู่เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ โบนัส reward ผมเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ เป็นไปได้อย่างไรก็ไม่รู้ครับ มันมาถึงขนาดนี้ ได้อย่างไรกันก็ไม่รู้ฮะ เหมือนกับว่าซีซั่นนี้ Fortnite เขาให้ครับ ไม่แน่ใจว่าซีซั่นที่แล้วเขาก็ให้แบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดแม่งให้แบบนี้ ผมก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยครับ เพราะทุกทีผมเล่นไม่เคยมาถึงอะ ไอระดับ Golden Skin อะนะฮะ มันต้อง ในซีซั่นโน้นก่อนๆโน้นอะตั้งแต่สมัยมาเวลอะมันต้องอาศัยเลเวลสองร้อยอะ ซึ่งเล่นแบบธรรมดาแบบขี้เกียจขี้เกียจมันไม่มาถึงแล้วครับ แต่ปัจจุบันนี้มันถึงแล้วครับ ผมก็เล่นแบบสไตล์เดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้ขยันมาเก็บเลเวล แบบ แบบคนอื่นเขาที่เขานั่งปั๊มนั่งชาร์จกัน ผมเล่นแบบตาม weekly challenge daily challenge แต่ว่ามันให้ครับ คือเรียกว่าซีซั่นนี้เขาให้จนถึงได้อยู่ เนี่ยผมก็มาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต่ถามว่าไปฟาร์มเลเวลไหมไม่ครับ ไม่ได้ไม่นั่งฟาร์มอะไรเลยครับ แค่แบบทำตาม daily weekly แล้วก็ ไอ้พวก character punch card ทั้งหมดนี่แหละ ก็ น่าจะ เอ่อเดี๋ยวรอวันพุธ วันพุธก็จะเป็นอีก week หนึ่งนะ แต่ว่า week ล่าสุดนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับ มาเคลียร์ก่อน deal damage with เอส เอ็ม จี ซึ่งผมก็ค้นพบแล้วว่าเราสามารถเล่นเอ่อ เล่นไอ้ Hold Rush แบบ deal damage with เอส เอ็ม จี ใน Hold Rush ได้อยู่ครับ เมื่อวานผมก็ลงไปทำดูก็ work อยู่ครับ แต่ว่าต้องรีบออก เพราะว่าเมื่อวานไปช่วยน้องทีเจเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนน้องทีเจเขา น่าจะทำไม่ทันแล้ววันนี้ตอนเช้าเขาไม่เห็นมาเลย <laughs> เขาบอกจะมาทำต่อตอนเช้า พยายามจะไปอยากให้เขาได้ของฟรีนะ แต่มันต้องพยายามหน่อยครับ แต่ตัวเขาเองกลับแบบอ่าไม่ ไม่มีเวลามาทำอะนะ มันก็ลำบากนะครับ นี้ก็ไม่ได้แล้ว เหลืออีกสี่ชั่วโมงเองครับ จะหมดเวลาอยู่แล้ว คุรามะฟรีนะ มันจะต้องจบอันดับที่หก ใน squad นะครับ จำนวน สิบสอง ครั้ง ซึ่งมันใช้เวลาพอสมควรแหละ มันต้องมีเวลาเล่นนะครับ หนึ่งชั่วโมงอาจจะทำได้แค่สามครั้งเอง เพราะว่า กว่าจะเข้า อันดับหกได้เนี่ย มันกินเวลาเกือบจะจบเกมอยู่แล้วครับ มันแทบจะไปวงสุดท้ายอ่ะหนึ่งเกมเขาจะ limit เวลาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ซึ่งนั่นแหละ น่าจะกินเวลาไป ราวๆ เราๆประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีก็เกือบ ยี่สิบ นาทีอะ เฉลี่ยเกมนึงเกือบ ยี่สิบ นาทีอยู่แล้ว โอ้โหลัชก็มีคนเล่นอยู่เรื่อยๆเว้ยแปลกนะ ผม matchmaking ยังไงก็เจอคนเร็วรวดเร็วมันไม่ใช่ว่าเกมแบบโหมดนี้ไม่มีคนเล่นอะไรอย่างนั้นงี้ เราก็เก็บ เอส เอ็ม จี มา คือมันได้ใช้อยู่แล้วล่ะ แต่ก็ดูเหมือน น้องเขาอาจจะไม่ได้ อยากได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะของฟรีเนี่ย คือถ้าคนที่อยากได้เขาก็ต้องเหมือนพยายามมาทำให้มันได้แล้ว เหมือนอย่างน้องเซินน้องเซินเขาไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็ มาตั้งใจทำวันนั้นนะครับ เหมือนกับ มันจำเป็นอะของมันมีกำหนดเวลาแค่เนี้ยมันก็ต้องมาทำนะ ตรงนั้นมันมีคอมแบท อ๋อผมเข้าใจแล้วว่า ตอนนั้นที่เขาบอกว่าอะไรนะ Leave Soon เนี่ย Horush Leave Soon ไม่ใช่โหมดครับแต่เป็น challenge ที่กำลังเหมือนกับ กำลังจะหมดเวลาแล้วกำลังจะออกไปอะไรเงี้ย แต่โหมดเนี่ยมันจะยังอยู่ตลอดไปครับเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะงั้นบางทีถ้าเกิดมีต้อง deal damage ด้วยปืนอะไรก็ลงมาตรงนี้ครับจบเลย ทำไมมันเยอะจังวะ เยอะเกินไปเปล่า มันเยอะไปครับ อือหือ ทีม multiple อือหือ โอ้โห สามพันเก้าแล้วอะ แม่งเร็วกว่าเล่นทีมลัมเบิลนี่ครับ